ทางกระทรวง ศึกษาธิการ นะครับ ได้มอบหมายให้สพฐ.ได้ไปศึกษาหารูปแบบในการ จัดการเรียนการสอน เราก็พบว่าจากการแพร่ระบาดที่ผ่านมา เราก็ค้นพบว่ารูปแบบที่ จะเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในประเทศไทยเนี่ยเราจำแนกเป็นห้ารูปแบบด้วยกันครับ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ย เราเรียกว่ารูปแบบที่ เรียนมาโรงเรียนปกติ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า on site ก็คือมาเรียนเหมือนกับเราเรียนปกติเหมือนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ รูปแบบที่สองครับ เราเรียกว่าระบบ ผ่าน รายการโทรทัศน์ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า on air ซึ่งก็จะเรียนผ่าน ทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นหลักนะครับ และก็นักเรียนก็เรียนรู้ผ่านทีวีที่บ้าน รูปแบบที่สามก็คือรูปแบบที่เรา ใช้ ออนไลน์ นั่นก็หมายความว่าเราจัดการเรียนการสอน ระหว่างครูกับนักเรียน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่จะเชื่อมต่อจาก ผ่านระบบออนไลน์ไปยังจากโรงเรียนไปยังบ้านนักเรียน อันนี้เราก็เรียกว่านักเรียนกับครูเนี่ยเรียนรู้ร่วมกันสดๆแต่อยู่คนละที่นะครับ อันนี้เรียกว่าการสอนออนไลน์ นักเรียนก็จะเรียนตามตารางเรียนที่คุณครูจัดให้ รูปแบบที่สามนะครับ เป็นรูปแบบที่ว่าเป็นรูปแบบที่เราเรียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่ง บทเรียนที่จะเรียนนั้นก็จะผ่าน เว็บไซต์ ผ่านแอปพลิเคชัน นะครับตลอดจน ผ่าน รูปแบบ OBEC หรือชุดการเรียนต่างๆที่เป็นบทเรียนสำเร็จรูปนะครับที่ คุณครูหรือนักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ ตามสมัครใจ ซึ่งจะเป็นลักษณะอยากเลือกเรียนที่ไหนเวลาไหนก็สุดแท้แต่นักเรียนที่จะเลือกที่จะเรียนเพราะมันเป็น อยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับหรืออยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆ อยู่แล้วอันนี้เรียกว่าเรียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนรูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในกรณีที่ไม่มีโรงเรียนก็ไปไม่ได้ ทางโทรทัศน์ก็ดูไม่ได้ไม่พร้อม จะออนไลน์หรือจะเรียนผ่านผ่านแอปพลิเคชันอุปกรณ์ก็ไม่มี เราก็จัดไว้รูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบ เรียนที่บ้าน ผ่าน paper หรือผ่านกระดาษ เรียกว่าการเรียน โดยระบบ on hand นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางสพฐเองได้ออกแบบ แล้วก็ให้นักเรียนได้เลือกตามความเหมาะสม และความพร้อมของนักเรียนแต่ละคนในการจัดการเรียนรู้ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันในครั้งนี้ไว้ ห้า รูปแบบนี้นะครับ